สวัสดีครับ ท่องเที่ยวสะดุดจอครับ วันนี้เราอยู่ที่ตลาดนัด วันศุกร์นะครับ ของอำเภอเกษตรสมบูรณ์จังหวัดชัยภูมินะครับ ตรงนี้เป็นสามแยกไฟแดงนะครับ เดี๋ยวเข้าไปชมบรรยากาศข้างในกันนะครับ กับท่องเที่ยวสะดุดจอนะครับ ไปครับ อำเภอเกษตรสมบูรณ์จะมีตลาดนัด อาทิตย์หนึ่งสามวันนะครับ ตลาดนัดวันอังคาร ตลาดนัดวันพุธ แล้วก็ตลาดนัดวันศุกร์นะครับ วันนี้เป็นตลาดนัดวันศุกร์นะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปชมบรรยากาศข้างในกันครับ สวัสดีครับ ท่องเที่ยวสะดุดจอครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ บี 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 หมาล่า บี บี หมาล่าครับ เดี๋ยวเข้าไปชมบรรยากาศข้างในครับ ตลาดนัดวันศุกร์นะครับ ไส้กรอกย่างนะครับ
ไม่เท่าไหร่ครับห้าสิบบาทครับ ตามไป วุ้นเส้นหรือหมู
แป้งจีโบราณครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ ตลาดนัดวันศุกร์ครับ แป้งจีโบราณครับ รู้สึกวันนี้คนจะเยอะนะครับ ตลาดนัดวันศุกร์ อำเภอเกษตรสมบูรณ์จังหวัดชัยภูมินะครับ ขาหมูตุ๋นยาจีนนะครับ ขาหมูตุ๋นยาจีน แล้วก็ผัดไทยนะครับ บรรยากาศครับบรรยากาศครับ ได้อะไรครับ โอ้โหปลาเผาครับปลาเผา ปลาเผาตัวละ ร้อยสามสิบร้อยยี่สิบครับ ครับ ไปเดินข้างในครับไปกันครับ บรรยากาศครับ ตลาดนัด วันศุกร์นะครับ วันนี้เรามาท่องเที่ยวสะดุดจอกันนะครับ บรรยากาศครับ หมูย่างน้ำตกนะครับ สวัสดีครับท่องเที่ยวสะดุดจอครับ หมูย่างน้ำตกชิ้นละยี่สิบบาทสามชิ้นห้าสิบบาทครับ ไปต่อครับ บรรยากาศครับ สวัสดีครับ ท่องเที่ยวสะดุดจอครับ ตลาดนัดวันศุกร์ครับ หมึกย่างแซ่บเบอร์ ไม้ละสิบ ยี่สิบห้าสามห้านะครับ ไปต่อครับ เสื้อผ้าครับ บรรยากาศตลาดนัดวันศุกร์นะครับ สวัสดีครับท่องเที่ยวสะดุดจอครับ อันนั้นช่องไหนครับ
ช่องยูทูบค่ะ ช่องยูทูบแม่คุณสอนม่วนม่วน Channel
ช่องอะไรนะครับ
ค่ะ ช่องแม่คุณสอนม่วนม่วน Channel ค่ะ ช่องยูทูบค่ะ
แม่
TikTok ด้วยค่ะ
เอาละครับ
ก็แม่คุณสอน
แม่คุณสอนแม่คุณสอนช่อง YouTube เนาะ
จ้า
มี TikTok ด้วย
มี TikTok กำลังว่าจะทำ TikTok
มามามาจากไหนครับ
จ้า
มาจากไหนครับ
นี่แหละค่ะบ้านอยู่ข้างหน้าตรงนี้ค่ะ
อ๋อบ้านบ้านกำแพงนี่เหรอ
จ้าบ้านกำแพงเพิ่งเพิ่งมาขายครั้งแรกอยู่ที่นี่จ้า
อ๋อแล้วครับเป็นเสื้อผ้าเด็กใช่ไหมครับ
เด็กค่ะ
ฝากท่องเที่ยวสะดุดจอด้วยนะครับ
จ้าได้ค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ บรรยากาศครับ บรรยากาศตลาดนัดวันศุกร์นะครับ เสื้อผ้าครับ รับติดฟิล์มนะครับ เริ่มต้นที่ห้าสิบบาทครับ มีมีน้ำหอมขายด้วยนะครับ สวัสดีครับ ท่องเที่ยวสะดุดจอครับ ติดฟิล์มครับ ติดฟิล์มครับ
ที่รักพี่นี้จากมานอนคิด ส้มตำผู้นี้เกิดเป็นพิษจะต้อง
ศิลปินเดี่ยวครับ
สาวส้มตำกินส้มตำก็ของเธอที่กินอยู่เสมอกินของเธอตลอดเวลา ก่อนจะจากพี่ขอฝากรางวัลไว้ให้ มอบแด่ดวงใจให้ไว้ในงานวิวาห์
ไปต่อครับ
เพื่อเป็นของขวัญวันลามอบแด่การดาซื้อคกทองตาทอง
เสื้อผ้าเด็กครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นเสื้อผ้านะครับ เสื้อผ้า ตลาดนัดวันศุกร์ครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ท่องเที่ยวสะดุดจอครับ
เมื่อนี้มาได้ไหนเนาะครับเนาะเมื่อเนี่ยบ่ได้ท่านเล่นไปตองเลยเมื่อนี้
<laughs> อ๋อโยนเปตังนะ
ยังยังยังไม่ทันได้ลงเลยวันนี้
โอเคครับ โอเคครับไปต่อครับ
ครับครับครับ เนี่ยเนี่ยเนี่ยเอาสาวสาวหน่อย
อ้าวอ้าวเจอกันอีกแล้ว
เออถ่ายรูปให้สาวสาวหน่อย
ไม่ขายน้ำเลยวันนี้ ขายอยู่ตรงไหนมุมไหน อ๋อ
เออมีมีเบียร์ด้วยมีเบียร์ด้วยเหล้าขาวก็มีบ่
อ๋อ น้องน้องไข่มุกครับน้องไข่มุก น้องไข่มุก ชา ชาไข่มุกครับ เดี๋ยวเดี๋ยวตามไปครับ
มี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 เออ
สวัสดีครับ หน่อไม้นะครับ หน่อไม้ต้ม ผักปลอดสารพิษไหมครับ มุมนี้ก็จะเป็น ติดฟิล์มนะครับ ติดฟิล์ม ฟิล์ม ติดฟิล์มกระจกห้าสิบบาทนะครับ สวัสดีครับ บรรยากาศครับ บรรยากาศตลาดนัดวันศุกร์นะครับ ลำไยครับ ลำไยโลเท่าไหร่ครับ เท่าไหร่ครับ
สามสิบบาท
ลำไยโลละสามสิบบาทนะครับ อาหารทะเลครับ อาหารทะเลก็มีนะครับ ตลาดนัดวันศุกร์ครับ ไปต่อครับ สวัสดีครับ มะนาวสด ผักสดนะครับ กนกนิพา อาหารทะเลแห้งนะครับ บรรยากาศตลาดนัดวันศุกร์นะครับ สวัสดีครับ ท่องเที่ยวสะดุดจอครับ เป็นไงครับขายดีไหมครับ พอได้เนาะอาหารแห้งทะเลเนาะ ครับผมสวัสดีครับ อันนี้ก็เป็นไก่สดนะครับไก่สด สวัสดีครับท่องเที่ยวสะดุดจอครับ วันนี้เราอยู่ที่ตลาดนัดวันศุกร์นะครับ อันนี้ก็เป็น ซูชินะครับ ไปต่อครับ บรรยากาศครับบรรยากาศตลาดนัดวันศุกร์นะครับ กับท่องเที่ยวสะดุดจอนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ข้าวต้มนะครับ ข้าวโจ๊กหมูครับ
ก๋วยจั๊บหมูแล้วก็ต้มยำนะคะ
ครับ อร่อยมากครับ ตลาดนัดวันศุกร์นะครับ บรรยากาศครับไก่ทอดสูตร แซ่บนะครับ สวัสดีครับท่องเที่ยวสะดุดจอครับ ไปต่อครับ สวัสดีครับท่องเที่ยวสะดุดจอครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ
เจอกันอีกแล้วค่ะ ทุกตลาดนะคะ
ทุกตลาดนะครับ
ขนมไทยเจ๊เอมค่ะ
ขนมไทยครับ
สองร้อยยี่สิบสามกล่องยี่สิบจ้า
ไปต่อครับ อันนี้ก็เป็นขนม ขนมกล่องนะครับ เนื้อหมูนะครับเนื้อหมูกิโลละหนึ่งร้อยบาทนะครับ สวัสดีครับท่องเที่ยวสะดุดจอครับ พวงมาลัยก็มีขายนะครับ มะพร้าวบ้านแพ้วนะครับ ลูกละเท่าไหร่ครับ สามลูกห้าสิบบาทนะครับ มะพร้าวน้ำหอมบ้านแพ้วนะครับ อันนี้ก็เป็นขนมฝักบัวนะครับฝักบัว บรรยากาศตลาดนัดวันศุกร์ครับกับท่องเที่ยวสะดุดจอครับ ผลไม้ก็มีนะครับ องุ่นไข่ปลาโลละแปดสิบบาทนะครับ แล้วก็ แอปเปิลครับ
แอปเปิ้ลห้าสิบค่ะ
แอปเปิลห้าสิบบาทครับ ตลาดนัดวันศุกร์นะครับ สวัสดีครับท่องเที่ยวสะดุดจอครับ อาหารทะเลครับ เยอะแยะเลยครับ สวัสดีครับ แก้วมังกร โลละสิบบาท แก้วมังกรโลละสิบบาทนะครับ ลูกเล็กสิบบาท
ลูกใหญ่ยี่สิบ
ลูกใหญ่ยี่สิบบาทครับ แก้วมังกรมาจากไหนครับ แก้วมังกรมาจากด่านซ้ายภูเรือนะครับ
ครับผู้เรือด้านซ้ายผู้เรือมากเลยครับ
โลละยี่สิบบาทนะครับ ลูกใหญ่ๆโตๆนะครับ ไปต่อครับ กับ ท่องเที่ยวสะดุดจอครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ โอ้โหเห็ดอะไรเนี่ย
เห็ดละโงกเห็ดรวมค่ะ
เห็ดละโงกเห็ดรวม กองละเท่าไหร่เนี่ย
ห้าสิบบาทจ้า
กองละห้าสิบบาทนะครับ
จ้าจ้าสองจานจ้า หอยเหลือถุงเดียวจ้า เวลายี่
คนเยอะมากครับคนเยอะมาก ตลาดนัดวันศุกร์นะครับ
ย่างร้อยคนเด้อ พี่นางอ่ะของกัน
สวัสดีครับ ท่องเที่ยวสะดุดจอครับ อาหารการกินเยอะแยะครับ ผัดไทยคุณนกนะครับ ผัดไทยคุณนก ผัดไทยคุณนกครับ ท่องเที่ยวสะดุดจอนะครับ ไปต่อครับ
นั่นนั่นนั่นเขาเดี๋ยวว่าคุณนกคุณนกคุณสวย
ปลาทูก็มีนะครับปลาทู บรรยากาศครับ ตลาดนัดวันศุกร์ กับท่องเที่ยวสะดุดจอครับ ข้าวโพดครับข้าวโพด ข้าวโพดขายไงครับเนี่ย
ยี่สิบห้า
ยี่สิบบาทนะครับ ข้าวโพดต้มข้าวโพดย่าง คนเยอะมากครับคนเยอะมาก สวัสดีครับ สวัสดีครับท่องเที่ยวสะดุดจอครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ ตลาดนัดวันศุกร์ครับ โอ้ย สวัสดีครับ อันนี้เขาเรียกอะไร ขนมโดนัทนะครับโดนัทนะครับชิ้นละ ชิ้นละห้าบาทนะครับ อันนี้ก็จะเป็นทอดมันปลากายนะครับ ทอดมันปลากาย ถุงละยี่สิบบาทใช่ไหมครับ ทอดมันปลากายนะครับถุงละยี่สิบบาทสามสิบบาทนะครับ โอ้โหอะไรเนี่ย เห็ดนะครับเห็ด
ไปขายใส่ละ
เห็ด อะไรเนี่ยแกงเห็ดสิบบาท เห็ด
สิบบาทจ้าแกงเห็ดกับสิบบาทจ้า
เห็ดมาจากไหนครับ เห็ดมาจากไหนเนี่ย
คุกกันเก่าคุกกันเก่า คุกเขาคุกนกแก้วจ้า
ภูมิเขา อ๋อเห็ดครับ
วันนี้ที่ได้อ๋อยังแถวน่ะ
ไปต่อครับ บรรยากาศตลาดนัดวันศุกร์นะครับ กับท่องเที่ยวสะดุดจอนะครับท่องเที่ยวสะดุดจอ วันนี้เรามาเดินตลาดนัดกันที่ตลาดนัดวันศุกร์นะครับ ชุบไข่ครับ ชิ้นละเท่าไหร่ครับ
สามชิ้นยี่ครับ
สามชิ้นยี่ครับ สามชิ้นยี่ ข้าวจี่ชุบไข่นะครับ ปลาเผานะครับตัวละ หนึ่งร้อยบาท ร้อยยี่สิบบาท ร้อยสามสิบบาทนะครับ
ทอดกระเทียมนะจ้าหมูแดดเดียวจ้า
อันนี้ก็เป็น ไส้กรอกนะครับ บรรยากาศตลาดนัดวันศุกร์ครับ สวัสดีครับท่องเที่ยวสะดุดจอครับ ไปต่อครับ อาหารการกินเยอะแยะเลยครับ คนเยอะมากครับตลาดนัดวันศุกร์ครับ กุ้งสดนะครับกุ้งสดโลละร้อยแปดสิบบาทสองร้อยครับสองร้อยยี่สิบบาทครับ
ได้ไหมได้ไหม
ร้านต้นหนุ่มนมสด ยี่สิบบาทครับ
รวมทุกอย่างเลยนะ
สวัสดีครับ ท่องเที่ยวสะดุดจอครับ
อย่างร้านนี้ใช่ไหม
ต้นหนุ่มนมสด
ขายนมครับ
มาหาข่อยก้อนจะเข้า
ใส่ได้ทุกอย่างเลยเผื่อมี เอฟ ซี มาเที่ยวเกษตรสมบูรณ์
ใส่ได้ทุกอย่างนะครับ
ครับผม
แก้วละ
ทุกอย่างเลย
แก้วละยี่สิบบาทนะ
ยี่สิบบาทครับผม
ยี่สิบบาท
ใส่แบบเยอะๆจุกๆไปเลยเพราะว่า
ดูดูนะเดี๋ยวเดี๋ยวดูดูลีลาครับดูลีลาครับ โอ้โห สุดยอดเลยครับ
เอาให้เต็มที่ครับว่า
สุดยอดเลยครับ
โอเค ล้นแก้วเลย โอเค
ขอบคุณมากครับท่องเที่ยวสะดุดจอครับไปต่อครับ
นั่งตลอดเลยได้นะจ๊ะ
อันนี้เป็น หน่อไม้ฝรั่งนะครับ สวยๆครับกำละยี่สิบบาทครับ อันนี้เป็นลาบเป็ดนะครับลาบไก่ลาบปลา ของแม่อะไรครับ
พวกบสอนจ้า
อาหารพื้นบ้านอาหารอีสาน
อาหารอีสานนะครับ
จ้าต้มปลาคอ
แม่แอนครับ
เจอกันอีกแล้วนะครับ
ต้มปลาคอ
ท่องเที่ยวสะดุดจอครับไปต่อครับ อันนี้เป็น มันหวานญี่ปุ่น โลละยี่สิบห้าบาทครับ อันนี้ อันนี้เป็นแครอท ยี่สิบห้าบาทครับ
นี่เป็นแม่ค้าไหมครับ
แล้วก็มันม่วงหวานนะครับมันม่วงหวานยี่สิบห้าบาท
สวยๆจ้า
สวยๆครับ เชิญได้นะครับที่ตลาดนัดวันศุกร์นะครับ คนเยอะมากครับ คนเยอะมาก ผลไม้ก็มีนะครับ ดูผลไม้ครับ องุ่น
องุ่นหวาน
องุ่นไร้เมล็ดครับ สวยๆทั้งนั้นครับโลละเท่าไหร่ครับ
โลละเจ็ดสิบบาทครับผม
โลละสี่สิบบาทโอ้โหสวยๆครับยกโชว์หน่อยครับยกโชว์หน่อยครับ
เจ็ดสิบบาท
อันนี้โลละร้อยจ้ะไร้เมล็ด
อ๋อโลละร้อยไร้เมล็ด
จ้า
เจ็ดสิบบาทลูกโตๆเลยครับ
ลูกโตๆครับ องุ่นสวยๆครับขออนุญาตครับขออนุญาตครับ
อันนี้เท่าไหร่จ้ะอันนี้ร้อยนึงค่ะพี่
สวยมากครับ ไปต่อครับ สวัสดีครับท่องเที่ยวสะดุดจอครับ วันนี้เราอยู่ที่ตลาด วันศุกร์นะครับตลาดนัดวันศุกร์ บรรยากาศครับ สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ กับท่องเที่ยวสะดุดจอครับ วันนี้เราอยู่กับน้องไข่มุกนะครับ น้องไข่มุกวันก่อนเราเจอกันที่ตลาดนัดวันอังคารนะครับ แล้วก็ตลาดนัดวันพุธด้วยครับ วันนี้ตลาดนัดวันศุกร์นะครับ บรรยากาศครับ บรรยากาศตลาดนัดวันศุกร์นะครับ
ถามหาไปร้านคุณก็บ่กินบ่มีไข่มุกก็เอา กินมาข้างนี้
บรรยากาศครับ
เนี่ยค่ะ ส้มนะคะ
ปิดท้ายด้วย บีบีหมาล่าครับ
เอาเด้อชุดใหญ่มากนะคะ หยิบมาทีคนละเยอะมาก เอาโฆษณา
บรรยากาศครับบรรยากาศตลาดนัดวันศุกร์ครับ แล้วพบกันใหม่นะครับกับท่องเที่ยวสะดุดจอครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ